พูดอะไรเนี่ย
ฟุตบอลไง
ฟุตบอลเหรอ
เรือยังไม่ทันถึงเข้าฝั่งเลยล่มก่อนแล้ว
อ๋อเป็นการเปรียบเปย
เปรียบเปย
โอเค
นี่ครับแค่เดินสวนสนามก็หอมแล้วครับผม
ครับ
ใช่ไม่เถียงครับ
เอาอะไรมาแข่งครับผม
เอาเดี๋ยว นอกจากทีมนักฟุตบอลของเราในตรงนี้เนี่ย
ครับผม
มีตัวไหนที่เรียกว่าต้องให้ฝั่งตรงข้ามระวังเป็นพิเศษบ้างมีตัวจี๊ดตัวไหนแบบอยากจะแนะนำเพิ่มเติมบ้าง
ไม่ถ้าเกิดพูดถึงตัวจี๊ดต้องให้ทีมสีเหลืองก่อนเพราะว่าเขาไปพูดอยู่ในคลิปเขาบอกว่าทีมเขาเนี่ยตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยผมก็เลยต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณจะเป็นตัวจี๊ดที่ตกลงคุณจะเป็นนักบอลหรือคุณเป็นพยาธิครับผม
ครับผม
อ๋อ คือเราอย่าไป
เป็นนักบอลหรือเป็นพยาธิ
ของเขาเนี่ย
ผมไม่ทำอะไรอยู่ผมไปไม่ดีไปดี
อะไรครับ
ไปนี่
ผมชอบสีแทน
อยากขอดเก็บใช่ไหมนี่ดู
โอ้ยไม่เกี่ยวกับแกนี่มันทอดกินเลย
คุณรักษาระยะ
อย่าเดี๋ยว
คุณรักษาระยะสีผมด้วยสิ
เฮ้ย
โอ้ย จะลำบากตรงนี้เลยนะฮะ
คุณตีครับ
ผมให้แนะนำสมาชิก
อ๋อ
สีคุณเลยครับ
คนไหนนะฮะ
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่เอากติกานะสีผมเนี่ยลงคนเดียวก็พอครับผม
ทำไมฮะทำไม
เอาแค่กระชาคนเดียวก็อยู่
เฮ้ยเต๋าอยู่ไหนวะเฮ้ยเต๋าอยู่ไหนวะ ถ้าเกิดคุณอยากเจอคชาเนี่ย
ครับผม
ผมขอเอาตัวนี้มาจี้กับคชาเพราะเขาเป็นคู่รักกันอยู่เต๋า
ใครครับใครครับ เราบ้านสี
จริงๆเราสองคนน่าจะอยู่ทีมเดียวกัน
ใช่ใช่
เขาก็ตัวนี้เขาพอแล้ว
เดี๋ยว
เขาเนี่ยไม่ได้เรียกมาทำอะไรหรอกเรียกมาจับมือแค่นั้นแหละ
ใช่
มัน
เดี๋ยว
ก่อนเริ่มเกม
แต่ผมอิจฉาสีคุณอยู่อย่าง